ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพานท้ายไม้แอดนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าห้า นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ ครอบไก่ ครอบแม็กสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นทรง ซี แซด Standard นะครับ ทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ไม้แอดลายสวยๆนะครับ ทรง ซี แซด Standard โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีส่งให้เลือกเยอะมากครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ ซี แซด สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด นะครับ หรือ Armscore เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.